ฮะ ตัวสงสัยนี่แหละเขาเรียกวิจิกิจฉาเรียกเวียนนิวรณ์เมื่อไหร่มึงจะเลิก มึงจะเป็นทาสมันไปกี่ปีบอกอยู่ตลอด ไม่ต้องไปรู้อะไรเลย จำไว้นะ ไม่ต้องไปรู้อะไรเลย หมดรู้มันรู้มากนี่แหละมันถึงทุกข์อยู่เนี่ยอย่าไปหาคำตอบให้มันก็จะมากวนมันจะหาปัญหามาให้มึงเรื่อยๆทีเนี้ย มึงรู้จักคำว่าตัวปัญหาไหมตัวปัญหานี่แหละพอมันมาสงสัยมูแน่แน่อีกแล้วมึงเล่นงานกูอีกแล้ว รู้ทันมันเด้ ทิ้งมันเลยนะ จะไปอธิบายให้ใครฟังไม่ต้องไปอธิบายมันไม่ฟังหรอก เออ อัตตาของแต่ละคนเนี่ยอ่าไม่ต้องไปเทศให้ใครฟังไม่ต้องไปสอนใครหรอก บางทีเนี่ยคนมาเทศธรรมะเนี่ยดูดีๆนะ เป็นตัวอวดนะกิเลสอย่างหนาเลยนะ ที่อยากไปสอนเพื่อนเนี่ย อธิบายให้เพื่อนฟังเนี่ยมันไม่เข้าใจหรอก